ก่อนจะไปดูคลิปนี้นะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์นะครับผมให้ครบ 1,000 ไลค์ด้วยละกันนะ โอเคผมใครกดแล้วก็ไปชมคลิปกันเลย ร้าน First Shop นะครับผม ตอนนี้เนี่ย rate อยู่ที่ 7 เลยนะคนดูครับ ระบบนะครับผมมี VIP Server แล้วก็ ID Pass นี่นะครับ และมีบริการฟาร์ม map ต่างๆ ด้วยนะคนดูนะครับผมหรือว่าบริการกดผลต่างๆนี่นะครับผมนะกดไอเทมต่างๆ หรือว่า game pass นั่นเองนะครับผมหรือว่ามีบัตรบริการเติมเกมนี่ครับผมแล้วก็มีจำหน่าย ID เกมด้วยนั่นเองนะครับผมอย่าลืมนะครับผมมาใช้บริการร้าน First Shop ด้วยกันนะครับผมลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้นะครับผม อัดยังอ่ะ
เอา เอาอัดยังอะ
กูก็ไม่รู้เหมือนกันกูอัดหรือยัง
เอาคุณอัดก็พูดก็บอกว่าอัดสิครับ
<laughs> ไม่รู้อ่ะคนดูลองดูดิกูอัดยังวะน่ะ
อ๋อ
ไว้
อัดเดี๋ยววะยังไหมเนี่ย
ไม่รู้อ่ะ เอากูอัดแล้วใช่ไหมสรุป
เอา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 
<laughs> โอเคนะครับขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยละกันนะครับก็วันนี้เนี่ยอยู่ผมเหมือนเดิมเลย KINGNONKD แล้วก็ไว้คุงเช่นเคยนะครับ
ครับ
ซึ่งวันนี้เราสองคนกลับมาแล้วแหละวันนี้เฮ้ยเขาทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ย
ทำอะไรกันอ่ะ
เฮ้ยมันวุ่นวายมันคือคืนเนี่ยนะวะทำอะไรกันวะ
มันทำอะไรวะ
เอามายืนเรียงแถวทำไม
มันทำอะไรกันอ่ะ
ยืนทำอะไร เอา
อ๋อผลปีศาจเงี้ยเหรอ
เออ
แบบสุ่ม
อ๋อ
drop อย่างเงี้ยเหรอไม่รู้นะน่าจะใช่ โอเคสำหรับวันนี้ไว้เราจะมาทำการ spoil การอัปเดตใหม่เว้ยใช่ไหม รอกันเนิ่นนานนะครับผมคือนานมากๆคือแบบนานจนแบบโอ้โหพี่ครับเมื่อไหร่มันจะอัปเดตครับพี่อะไรประมาณนี้ผมจะทำการ
ใช่ครับ
spoil และบอกการอัปเดตว่ามันจะมาตอนไหนนะครับผมโอเคนะครับก่อนอื่นเลยอย่าลืม subscribe ไลค์แชร์ด้วยกันนะครับผมคนดูครับเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาทุกคนเนี่ยไปเล่นชิวๆด้วยเนาะโอเคนะครับผมไปใครพร้อมแล้วก็ let's go ไปดูกันเลยครับผม โอเคนะครับผมก่อนอื่นเลยไว้เดี๋ยวเราเนี่ยทำการมาแจกโค้ดก่อนเลยเนาะไว้เนาะ
โอเคจาก
คือว่าบางคนอาจจะยังไม่ได้ใส่โค้ดอะไรประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะทำการใส่โชว์คนดูเลยดีกว่านะครับผมเพราะว่าบางคนเนี่ยเฮ้ยพี่ครับโค้ดใหม่มันจะมาหรือยังตอนนี้เนี่ยผมแจกโค้ดเก่านะวันนี้นะครับผมก่อนอัปเดตอย่างนี้ดีกว่าเราแจกนะครับผมโค้ดก่อนอัปเดตนะโอเคนะครับผมไปเดี๋ยวเรามาดูโค้ดแรกกันดีกว่ามันจะมีทั้งหมดเนี่ยนะครับผมประมาณ
เออ
4-5 โค้ดแค่นั้นเองนะครับผมโค้ดแรกนะครับผมเป็นโค้ดนี้ผมเนี่ยไม่ได้แจกนะตั้งนานแล้วแหละพวกโค้ดพวกอะไรเงี้ยคลิปนี้ขอแจกเลยละกันนะครับผมไม่ได้แจกโค้ดนานละโอเคนะผมขอกด โค้ดผิดอันนี้น่าจะใส่ไปแล้วมั้งผมน่าจะใส่ไปแล้วปะไม่รู้อ่ะแป๊บนึงนะ กูเขียนผิดปะเนี่ยแป๊บนึงนะครับผมผมน่าจะใส่ไปแล้วนะครับผมอันนี้นะเป็นโค้ด restat นั่นเองนะครับต่อไปนะครับผมเป็นโค้ดนี้เนาะก็คือว่าช่วงนี้ผมก็เล่นชิวๆสบายๆนะครับผมอันนี้คือทุกคนเนี่ยใส่ได้หมดเลยนะ โค้ดนี้ผมใช้ไปแล้วเนาะเป็นโค้ด100,000เมลีนี่นะครับผมอันนี้ก็คืออะไรไอ้ไว้กูมึนหัว เดี๋ยวคุณดูมึนหัวไอ้ห่าเอ้ยโอเคผมอันนี้ก็ใช้ไปแล้วเนาะโค้ดนี้นะครับผมแล้วก็โค้ด
<laughs>
dragon ที่ผมจำได้ว่าผมยังไม่ได้ใช้นะ3 gem ปะ อ๋อใช้ไปแล้วเหรอโอ้ใช้ไปหมดแล้วปะเนี่ยผมก็จะสุ่มโชว์คนดูด้วยไง โอเคนี่ก็ใช้ไปแล้วสรุปกูใช้ไปหมดแล้ว <laughs> โอเคนะครับผมทุกคนก็สามารถไปใส่กันได้เลยนะครับโค้ดอยู่ตารางคลิปนี้นั่นเองนะครับผมโอเคนะครับผมปาเดี๋ยวเรามาแจ้งการอัปเดตกันก่อนดีกว่านะครับผมว่ามันอัปเดตตอนไหนเวลาไหนนี่นะครับผมซึ่งตัวผมเองเนี่ยไม่รู้วันที่ที่ชัดเจนนะครับน่าจะอีก2อาทิตย์ข้างหน้านะครับน่าจะอัปเดตแล้วเนาะก็ผมได้ทำการไปถามแอดมินมาว่าแอดมินครับเมื่อไหร่มันจะอัปเดตซึ่งเขาบอกว่าอัปเดตภายในเดือนนี้นะครับผมเพราะว่ามันไม่แน่นอนเนาะเพราะว่าผมคิดว่าพี่เบคเนี่ยน่าจะอัปเดตอะไรแปลกๆเข้ามาแน่ๆนะครับก็เลยต้องรอนิดหน่อยนะครับผมก็คือต้องรอเรื่อยๆนะครับผมในวันนี้ผมก็เลยทำการมา spoil ปลาฉลามเนาะมันคือผมไม่รู้ว่ามันน่าจะเป็นเหมือนเป็นปลาทะเลปะไอ้ไว้ คือผมไม่รู้ว่าเป็นผลหรือเปล่าแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นผลปลาฉลามแน่ๆเว้ยผมคิดอย่างนั้นนะคนดูไม่น่าจะเป็นแบบว่าไม่รู้อ่ะมันไม่รู้ว่าเป็นผลหรือเป็นอะไรนะ
เหรอ เผาเหรอเผาหรือเปล่า
ไม่รู้เผ่าอันนี้ไม่รู้อ่ะคือว่าเดี๋ยวเราเนี่ยไปดูพร้อมกันดีกว่าแต่ว่าสำหรับการอัปเดตเนี่ยนะครับผมมาภายในเดือนนี้แน่นอนผมคาดเดาไม่อาทิตย์หน้าก็อีกอาทิตย์หนึ่งเว้ยคนดูประมาณ2อาทิตย์นี่แหละนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูใน King Peach Discord กันดีกว่านะครับว่าเขามีอะไรแจ้งใหม่หรือเปล่านะจ๊ะโอเคนะครับหลังจากที่เราทำการ spoil ไปเอาไว้เนาะ นี่นะครับมันก็จะมีด้านของหมัดยางยืดอันนี้ผมคิดว่าน่าเป็นผลยางนะครับอันนี้นะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่นะครับผมน่าเป็นของผลยางนะครับอันนี้เนี่ยก็เป็นผลใหม่นะครับน่าจะเป็นผลใหม่แหละอันนี้อะไรของมันวะตูดเด้งไปเด้งมานะคนดู
น่าจะเป็น
<laughs> นะฮะเอ้ยโอเคต่อไปนะครับอันนี้คืออะไร เป็นผลอะไรอะคิดว่าไง
โอ้
ผลระเบิดปะหรือยังไง
ไม่รู้อ่ะเออน่าจะเป็นผลระเบิดว่ะ explosion เนี่ย
แต่เขาว่า explosion ก็น่าเป็นผลระเบิดตื่นงี้เหรอ
ตูม โอ้โหผลระเบิดร่างไหนไม่ได้ไม่รู้อ่ะ
ไม่รู้นะ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันน่าเป็นระเบิดตื่นนะครับนี่ไง
นี่ไง
<laughs> แต่ว่าเขาบอกว่ามันไม่ใช่เป็นผล awake เว้ยเข้าใจปะไม่ใช่ bomb awake แน่นอนเขาบอกเงี้ย
อ๋อ
ผมไม่รู้อ่ะผมก็ต้องดูอ่ะเอาง่ายต้องดูนะน่าจะเป็นผลปีศาจใหม่อันนี้หรือเปล่าไม่ทราบนะแต่นี่มันชื่อว่า
อ่า
BF เนี่ยนะครับผมคนดู คือแอดมินเขาก็ไม่ได้มาบอกตรงตัวหรอกต้องรอมันออกมาเนาะเราถึงจะรู้นั่นเองนะครับ
ใช่
อ่ะต่อไปนะครับผมนี่คืออะไร
เออ
ไอ้ไว้
แอนิเมชัน
แอนิเมชันอะไรของเขาวะ โคตรแม่งสุดยอดไปเลยเฮ้ยอันนี้ใครนะ
เออทำ แบบฮาๆวะเนี่ยอ้าวใครอะไร <laughs> ไม่ใช่
ส่งรูปหัวใจ
mini heart
mini heart เอ้ยอันนี้ไง
โอ้ย
shark นะครับผมอันนี้
อะไรเนี่ย ผล เข้าวะผลฉลามฉลามหรือเปล่า
ผลฉลามเหรออันนี้ใช่เหรอไอ้ผลฉลามเนี่ยนะแล้วคือยังไง
อาจจะเป็นไปได้
คือกูถามจริงนะอันนี้ผมไม่ทราบนะคนดูลองคิดตามผมนะว่าเฮ้ยมึงจะใช้ปลาฉลามอยู่บนบกแล้วสู้คนเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมส่วนมากเขาสู้กันที่ไหนสู้กันข้างบนไง
หรือบอส
มันไม่ใช่เป็นผลเว้ยผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอะไรสักอย่างคนดูแต่ผมแน่ใจว่า
บอสใหม่อะเปล่า
ไม่รู้อะแต่ผมคิดว่ามันไม่ใช่เป็นผลปีศาจแน่นอนนะครับผมคือ
เออ
ถ้าเกิดเอาเป็นผลปีศาจมาสู้เงี้ยคือมันเป็นปลาฉลามใช่ไหมผมก็ไม่ทราบมันจะเป็นยังไงคนดูเข้าใจปะมันคือปลาฉลามนะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเนาะใครยังไงก็คอมเมนต์กันได้นั่นเองนะครับสำหรับตรงนี้นั่นเองโอเคนะประมาณนี้เนาะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มาแจ้งอัปเดตน่าจะเป็นประมาณนี้แหละ
มีแมวเก๋ไก่ด้วย
<laughs> ใช่มีแมวปลาร้าใช่ไหม
เก๋ไก่ <laughs> ปลาร้า
โอเคนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับประมาณนี้แล้วกันคลิปเราชิวๆเนาะวันนี้นะครับก็น่าจะมีคลิปเดียวแหละเพราะว่าผมจะทำการปรับเวลาอะไรประมาณนี้เนาะคนดูเพราะช่วงนี้เนี่ยผมคิดว่าผมทำงานหนักมากๆนะครับขอบคุณทุกคนนะครับผมที่คอย
ได้ครับ
support พี่นะครับผมแล้วก็คอยดูพี่ขอบคุณมากนะครับโอเคสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันสำหรับคลิปหน้าผมทำการมาสอนฟาร์ม King Piece ก่อนอัปเดตแล้วก็ฟาร์มจนตันนี่นะครับผมโอเคครับไปเดี๋ยวเราก็ไปดูคลิปวันพรุ่งนี้เลยดีกว่านะครับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันบ๊ายบายดิ ไว้บ๊ายบายหน่อย
บ๊ายบายครับคุณดูฝันดี
บ๊ายบายครับฝันดีครับ
เอาเฮ้ย